สวัสดีค่ะ ดิฉัน ดร.กนกวรรณ ภูมิวณิชกิจนะคะ อาจารย์จากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเครื่องดื่มสมุนไพรกันนะคะ เนื่องในปัจจุบันคนไทยจำนวนมากนะคะ ประสบปัญหากับโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือดนะคะ รวมถึงการป่วยและเสียชีวิตด้วยโรคหลอดเลือดหัวใจและสมองเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ สาเหตุหนึ่งที่สำคัญก็คือการรับประทานอาหารที่มีไขมันสูงนะคะ แล้วก็อาหารที่มีคอเลสเตอรอลหรือไขมันที่ไม่ดีนะคะ ดังนั้นเนี่ย สิ่งหนึ่งที่จะช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้นะคะ หรือช่วยลดภาวะเสี่ยง ก็คือการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และมีสรรพคุณในการช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดค่ะ สมุนไพรสามเซียนนะคะ ประกอบด้วยขิงนะคะ เห็ดหูหนู และพุทราจีนค่ะ ขิงเป็นยาร้อนมีสรรพคุณช่วยลดไขมันในเลือด กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด รับประทานขิงจะทำให้ระดับของคอเลสเตอรอล ไตรกลีเซอไรด์ และ LDL ลดลงค่ะ ชนิดที่2นะคะ นั่นก็คือเห็ดหูหนูดำนะคะ เห็ดหูหนูดำมีฤทธิ์เป็นยาสุขุมนะคะ ช่วยลดความดันโลหิตสูง และก็แก้ปัญหาโรคเส้นเลือดแข็งตัวนะคะ มีส่วนช่วยในการฟอกเลือด และก็การรับประทานเห็ดหูหนูเนี่ยจะทำให้ระดับของไตรกลีเซอไรด์นะคะ และก็ LDL ลดลง รวมทั้งจะมีความสามารถในการเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระให้อีกด้วย สำหรับสมุนไพรชนิดที่3นะคะ นั่นก็คือพุทราจีนค่ะ มีฤทธิ์เป็นยาเย็นนะคะ จะช่วยในการลดการอุดตันของเส้นเลือด มีสรรพคุณในการบำรุงไตนะคะ เพิ่มภูมิต้านทานโรค บำรุงสมองและระบบประสาทค่ะ